กว่าจะมีลูกไม่ใช่เรื่องง่าย เปิด ห้า ดาราสาวคนดังที่อยากจะมีเบบีมาเป็นทายาทโซ่ทองคล้องใจ แต่การจะมีลูกคนหนึ่งได้นั้นไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะต้องรอคอยเป็นปีและอาศัยวิธีต่างๆ เพื่อให้มีทายาทคนแรก จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า ยุ้ยจิรนันท์ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ที่หลายคนลุ้นและรอคอยกันมานานเช่นเดียวกันสำหรับนักแสดงสาวยุ้ยจิรนันท์ที่ได้มีสามีอย่างทันธนากร หลังทั้งสองคบหาเป็นแฟนกันมา สิบเอ็ด ปีแล้วและแต่งงานด้วยกันมา สี่ ปี ทั้งคู่ต่างก็เฝ้าลุ้นรอคอยที่อยากจะมีลูกด้วยกันมานาน จนถึงขั้นงดรับงานละครกันไปเลยเพราะไม่อยากให้ตัวเองเครียดและอยากเตรียมความพร้อมกับการมีลูกเอาไว้เสมอ ซึ่งสาวยุ้ยก็เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าจะหยุดรับงานแล้วเพราะอยากมีน้องอยากให้ตัวเองได้ผ่อนอารมณ์เรื่องที่เล่นอยู่นั้นจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมในการมีน้องตอนแรกขอรับอีกเรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายแต่หนุ่มทันก็เกือบงอนเพราะไม่อยากให้ยุ้ยต้องมาเครียดเคยปรึกษาคุณหมอแล้วยุ้ยรับแต่ละครเครียดมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีในวงการร้องไห้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเล่นบทดีหรือบทร้ายร้องไห้ตลอดหมดเลยมันกลายเป็นว่าเราใช้อารมณ์ค่อนข้างหนักส่งผลกับอารมณ์เป็นอย่างมากหมอจึงให้พักผ่อนเยอะๆพอแพลนจะมีน้องก็พบว่าไข่เรามีปัญหาโดยสภาพร่างกายที่ทำงานหนักนอนน้อยเครียดซึ่งส่งผลในการมีลูกแต่หลังจากการเตรียมการมาดีเป็นปีในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่าได้ตั้งครรภ์มีเบบีคนแรกแล้วล่ะจ้าทั้งยังบอกด้วยว่าทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลาดีใจและมีความสุขที่สุดเลย จุ๋ยวรัทยากว่าจะมีพีเจตัวน้อยเป็นเซเลบขวัญใจพี่ป้านาอากันทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าสาวจุ๋ยเสียน้ำตามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนหลังจากได้คบหาและแต่งงานกับพระเอกดีเจพุฒทั้งคู่ก็พยายามมีลูกด้วยกันมามากกว่าสามปีหากย้อนไปในช่วงนั้นตั้งแต่ตัดสินใจแต่งงานกันเป้าหมายของทั้งคู่อยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันและต่างฝ่ายต่างก็ชอบเด็กมากเลยแพลนกันเอาไว้ว่าแต่งปุ๊บจะมีลูกเลยไม่อยากแก่แล้ววิ่งตามลูกกลัวจะไม่ไหวอยากไปเที่ยวเมืองนอกกับลูกแล้วยังเที่ยวไหวอยู่ในวันที่ลูกเป็นวัยรุ่นไปเช็คร่างกายไม่มีปัญหาอะไรเลยสุขภาพก็ดีแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะมีลูกยากปล่อยไปหลายเดือนก็ยังไม่มาใจร้อนก็เลยลองวิธีวิทยาศาสตร์จากนั้นจึงได้ตรวจค่าต่างๆสรุปก็คือจุ๋ยมีภาวะมีลูกยากเกิดเป็นคนภาวะรังไข่เสื่อมเหมือนคนวัยทองก่อนวัยทั้งดูแลตัวเองกินวิตามินนอนให้เพียงพอพยายามไม่เศร้าแม้ที่ผ่านมาจะยากแค่ไหนเพราะต้องพึ่งทุกวิถีทางแต่สุดท้ายทั้งสองก็มีพีเจตัวน้อยออกมาลืมตาดูโลกแล้วทำเอาคุณพ่อคุณแม่อย่างพุฒจุ๋ยถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวคุ้มค่ากับสิ่งที่ทำไปมากเลยจริงๆแอนอลิชาเรียกได้ว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มีลูกสำหรับสาวแอนอลิชากับภูริหิรันพฤกษ์หลังจากทั้งสองพยายามมีทายาทมามากกว่าสามปีเต็มตอนรู้ข่าวว่ามีเบบีก็ดีใจจนน้ำตาไหลบรรยายความรู้สึกไม่ถูกเพราะทั้งสองได้ทำทุกอย่างไม่ใช่วิธีธรรมชาติก็เลยไม่รู้ว่าน้องมาจากตรงไหนกันแน่แต่ก็ไม่เป็นอะไรพอได้มาแล้วค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเยอะพอสมควรซึ่งตรงค่าใช้จ่ายแม้จะเยอะแค่ไหนก็ไม่เป็นอะไรเลยเพราะเราทำทุกอย่างแล้วจริงๆให้ไหว้ก็ไปให้ต้มยากินเป็นปีๆก็ทำเป็นเรื่องที่รอคอยกันมานานมากซึ่งปัจจุบันทั้งสองก็มีลูกด้วยกันแล้วถึงสองคนแล้วล่ะจ้า ก้อยวลัยลักษณ์ เก้า ปีที่รอคอยไม่เสียแรงแล้วสำหรับคู่รักสุดโรแมนติกอย่างก้อยวลัยลักษณ์ที่มีสามีอย่างโย่งอาร์มแชร์หรือโย่งอนุสรณ์หลังจากทั้งสองใช้ชีวิตคู่รักด้วยกันมานานก็รอคอยที่อยากจะมีลูกด้วยกันมานานถึงเก้าปีเต็มพยายามกันอย่างหนักแต่ก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งครบรอบวันครบเก้าปีก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าสาวก้อยได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือน้องอบเชยนั่นเองถือได้ว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากพยายามทำทุกวิถีทางทั้งทางธรรมชาติก็ด้วยแต่ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จจากการทำหลอดแก้วแบบอิกซี่โดยงานนี้ทั้งสองก็ได้บอกด้วยว่ากว่าจะมีลูกได้รู้สึกท้อมากเพราะยากมากเพราะก้อยเองนั้นเป็นคนที่มีภาวะมีบุตรยากแต่หลังจากมีน้องอบเชยมาแล้วต้องบอกเลยว่าบ้านนี้ดูแลกันเป็นอย่างดีสมกับที่ตั้งใจและรอคอยกันมานานดูแลตลอดทั้งพัฒนาการและการเจริญเติบโตลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้านนี้ได้รับความรักและความใส่ใจที่ดีมากเลยจริงๆน้ำฝนพัชรินเพิ่งคลอดลูกคนแรกไปได้ไม่นานก็ทำเอาคุณพ่อคุณแม่แฮปปี้กันมากเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวน้ำฝนพัชรินที่มีสามีอย่างอาร์มพิพัฒน์เจ้าตัวก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของคนที่มีลูกยากมากเล่ายาวถึงรายละเอียดวิธีการทำอิกซี่หรือวิธีการมีลูกทางวิทยาศาสตร์แม้จะรู้สึกกลัวแค่ไหนแต่ก็ไม่หวั่นเพราะมีสามีคอยดูแลอย่างใกล้ชิดจนในที่สุดสิ่งที่รอคอยก็มาถึงได้คลอดน้องเวลาลูกชายคนแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนทำเอาทั้งคู่ต่างดีใจกันมากเลยจริงๆและได้ตั้งชื่อนี้เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของทั้งสอง ครูก้อยนัชชา นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับครูก้อยภรรยาคนเก่งของเจมส์เรืองศักดิ์คู่สามีภรรยาคนดังที่ครอบครัวไหนมีภาวะมีบุตรยากต้องรู้จักบ้านนี้กันอย่างแน่นอนเพราะครูก้อยได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและคอยให้คำปรึกษากับคนที่อยากจะมีลูกแต่ไม่มีสักทีโดยงานนี้ครูก้อยเองก็ได้ใช้ประสบการณ์โดยตรงด้วยเพราะตัวเองก็เป็นคนที่มีบุตรยากเช่นเดียวกันจึงหันมาปรึกษาแพทย์เพื่อเตรียมความพร้อมและทำทุกวิถีทางเหมือนกับคนอื่นๆเรียนรู้ควบคู่กันไปด้วยนำความรู้ที่มีมาแก้ปัญหากับตัวเองศึกษางานวิจัยและปรึกษาแพทย์ควบคู่ไปด้วยจนปัจจุบันใครต่อใครที่มีปัญหาการมีลูกยากก็ต้องเข้าหาครูก้อยกันยกใหญ่เพราะว่ามีครูดีแบบนี้กันนั่นเอง